ก้าวไกลจะไม่อยู่กับเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่เขาออกมาเองนะเป็นเพราะเพื่อไทยไม่เอาเขา
ในขณะที่เพื่อไทยก็บอกรอดูท่าทีของก้าวไกล
ครับ
ถ้าจะให้เพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลก้าวไกลต้องเป็นคนเอ่ยปาก หรือถ้าก้าวไกลจะถอยออกไปจากพรรคฝ่ายค้านก็เป็นท่าทีของก้าวไกลเอง แต่คำพูดเนี่ยมันก็เหมือนกับแหมคนหนุ่มสาวรักกันอยากจะเลิกกันเนี่ยนะอาจารย์แต่คล้ายๆกับว่าต่างฝ่ายต่างไม่กล้าพูดจะให้อีกฝ่ายนึงเป็นคนบอกไปเองเพื่ออะไรเพื่อในทางการเมืองตัวเองจะไม่ได้ดูเป็นผู้ร้าย มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ มันใช่เลยครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมผมคิดว่าคะแนนสงสารเนี่ยนะ คะแนนเห็นอกเห็นใจเนี่ยมาที่
ก้าวไกล
ก้าวไกลมาที่คุณพิธาเยอะ ทำไมฮะโอ้โหตอนเช้าก็ถูกรับคำร้องถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่พอตอนบ่ายจะโหวตรอบสองเนี่ยเขาแพ้อยู่แล้วแหละทำไมไม่ให้โอกาสเขาอีกรอบนึงทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้คือ คนจะรู้สึก แบบนี้กันมาก นะครับคือเมื่อวานเนี่ยนะครับความจริงแล้วเนี่ยนะครับโหวตรอบสองเนี่ยเป้าหมายเขาคือได้ ได้อีกสักหน่อยนึงให้มากกว่าเดิมแล้วถ้าเกิดมันถึงสามร้อยหกสิบขึ้นมาเป็นต้นอาจจะมีรอบสามใช่ไหมครับแต่ว่าทั้งคุณพิธาและคุณหมอชลน่านเนี่ยตอนแถลงข่าวก็ทราบดีว่ารอบสองเนี่ยยังไงก็ไม่ถึง ใช่ไหมครับก็ยอมรับในข้อนี้แค่ต้องการให้มากกว่า เพื่อมาลุ้นรอบสามใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยการที่คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ยมันก็ไม่ได้เกินกว่าความคาดหมายที่เมื่อวานนี้เป็นผลของมันนะนะแต่ว่า สิ่งที่ก้าวไกลเนี่ย ในมุมกลับกันนะครับได้คือรู้ไหมได้ความเห็นอกเห็นใจ แล้วแปลว่าอะไรครับถ้าหากเพื่อไทยเขาเป็นฝ่ายทิ้ง ก้าวไกลก่อน เพื่อไทยจะกลายเป็นผู้ร้ายไปด้วยกันเลยกับคนที่ทำกับก้าวไกลเมื่อวานตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ก็เลยเกิดอย่างสิ่งที่คุณวราวิทย์ว่า
คือ อาจารย์ ครับ
ว่าใครจะพูดก่อน
รอ เกม
ผมคิดว่าถ้าผมถ้าผม
เกมนี้ใครกระพริบตาก่อนกัน
ผมว่าก้าวไกลเนี่ยเขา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 ถือหลักชัดเจนตั้งแต่แรกว่าตั้งรัฐบาลร่วมกัน
อ่า
นะครับถ้าหากว่าเขาเป็นไม่ได้ก็ถึงคิวเพื่อไทย นะครับไม่ได้บอกว่า เอ่อพอถึงเพื่อไทยปั๊บ เอ่อมันเริ่มต้นใหม่หมดไม่ใช่อย่างนั้น
คือคือเมื่อวานก่อนประชุมเนี่ยเอาละในทางการเมืองเราก็พอจะรู้คาดการได้ว่าอย่างไรเสียงเขาก็คงไม่ถึงสามเจ็ดห้าใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าผลในทางการเมืองหลังจากนั้นอาจารย์คิดว่ามันต่างกันถ้าโหวตคว่ำไปเลยเนี่ยความรู้สึกมันก็อาจจะไม่ได้ต่างจากครั้งแรกเท่าไหร่
ครับ
แต่พอมาใช้วิธีแล้วกลายเป็นทำให้นักกฎหมายในประเทศนี้ตั้งคำถามกับการประชุมรัฐสภาเมื่อวานเนี่ย ว่าเอาเทคนิคเรื่องข้อบังคับการประชุมใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญมาใช้เพื่อสกัด คุณพิธา มันก็ยิ่งไปซ้ำความรู้สึกที่ก้าวไกลถูกกลั่นแกล้งอีก
คือคือผมคิดว่าเพื่อที่จะไม่ต้องพูดอีกครั้งหนึ่งว่าไม่สนับสนุนหรืองดออกเสียงเนี่ยสวกับท่านถึงทำ
อืม
แบบนี้มัน มันไม่ดี
มันก็ถูกวิจารณ์ไปไม่รู้จบอีกว่ามันเอาวิธีนี้มาใช้
แล้วมีคนสงสัยด้วยนะ ว่าผลมันตามมาคือเพื่อให้ ทางฝั่งเพื่อไทยเมื่อถึงรอบเพื่อไทยเนี่ยได้ครั้งเดียว คนก็จะคิดไกลไปอีกก็แปลว่าระยะทางเนี่ยพอคุณพอระยะทางที่ถึงลุงเนี่ยมันหดสั้นเข้ามา
อืมคุณจะมา
จาก
ลองครั้งที่หนึ่งลองครั้งที่สองไม่ได้แล้ว
เศรษฐาสองสามรอบแพทองธารสองสามรอบ
ไม่ได้
มันก็จะคนละรอบแล้วไปถึง ถึงลุงเลย คนจะคิดอย่างนี้ไงขณะนี้สื่อมวลชนเห็นไหมครับคิดถึงสูตรสี่สูตรห้าว่าข้ามขั้วแล้วลุงมากันหมดแล้วแปลว่าอะไรครับเพราะพอเห็นว่า
ใช่
พอโหวตได้รอบเดียวพับเนี่ยจากเดิมมันคนละสองสามรอบไปเรื่อยมันจะอีกสองสามครั้งก็ถึงลุงละ เห็นไหมฮะ อันนี้มันก็ทำให้คนคาดการไปถึงอย่างนั้นเลยอ่ะ ก็ซึ่งผมก็คิดว่ามัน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 ไม่ดีนะฮะ
แต่ประเด็นก็อยู่ที่ว่าเพื่อไทยจะหนักแน่นพอหรือเปล่าอย่างที่อาจารย์บอกแต่เขาก็จะมีโจทย์ไงอาจารย์ประเทศรอไม่ได้รัฐบาลต้องมีนายกต้องมา จะโหวตกันไปเรื่อยๆแบบนี้ไม่ได้แล้วยิ่งพอมาบล็อกด้วยการคุณเสนอได้ครั้งเดียวนะซ้ำไม่ได้เนี่ยเนี่ยมันไม่เกิน สองสาม รอบเนี่ย <laughs> ยังไงมันก็ต้องเห็นนายกอยู่แล้วไม่งั้นนี่ไปถึงลุงแล้วนะถ้าหมดสามคนของเพื่อไทยซึ่งแน่นอนโอเคด้วยความเคารพตัดชื่ออาจารย์ชัยเกษมออกไปก่อนแหละเพราะว่าก็เอามาเติมตัวท่านเองท่านยังเคยเอ่ยปากเลยว่าคงมาไม่ถึงผมหรอก
ความจริง ครับ
แล้วระยะหลังท่านก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยเนี่ยแปลว่ามันก็เดิมพันอีกแค่สองครั้ง
ครับ ความจริงเหตุผลว่าต้องรีบเนี่ยมันมีอยู่อยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าในช่วงเดือนสิงหากันยาเป็นช่วง
ครับ
แต่งตั้งยกย้าย นะครับ เอ่อเอาง่ายๆครับผบตรเนี่ย
ครับ
หรือผตำรวจเนี่ย คุณวราวิทย์ทราบไหมครับเขามีความพยายามเขาไม่รอรัฐบาลใหม่กันนะ
อืม
เขาเขาทำกันอยู่ตอนนี้ <laughs> คงทราบข่าวมา
ผบ.เหล่าทัพเกษียณทุกตำแหน่งยกเว้นปลัดกระทรวงกลาโหม
ครับ คือผบ.เหล่าทัพเนี่ยก็ยังอำนาจของรัฐบาลยังมากหน่อยยังน้อยหน่อยเพราะมีสภากลาโหม
น้อยหน่อย ครับ
แต่ผบ.ตำรวจอำนาจรัฐบาลใหม่ล้วนๆเลย
ในทางการเมืองล้วนๆ
แล้วไหนจะตำแหน่ง ปลัดกระทรวงอธิบดีต่างๆใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็มีระยะเวลาอยู่ว่าว่าต้องเนี่ย ปลายกรกฎาคมสิงหาต้องมีรัฐบาลใหม่อันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่ที่ที่มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ที่มันเร่ง นะครับว่ามันจะรักษาการเป็นรัฐบาลรักษาการแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่ได้ นะครับแต่ประเด็นสำคัญคือว่า คือผมเรียนว่าทุกสูตรที่มีการพูดกันขณะนี้นะในทุกสื่อทุกช่องทุกคน มีสมการไหนไหมครับสูตรใดไหมครับที่เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้าน
ไม่มี
ไม่มีเลย นะครับกระทั่งบอกว่า ก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกันให้มั่นคงเป็นรัฐบาลด้วยกันเป็นฝ่ายค้านด้วยกันก็เป็นฝ่ายค้านด้วยกันไม่ได้นะครับ ทำไมรู้ไหม ฝ่ายค้านเสียงข้างมากคุณวรวิทย์เคยได้ยินไหม สองเก้าสองคือฝ่ายค้านเสียงข้างมาก
มันก็กลับกันกับรัฐบาลเสียงข้างน้อยไงอาจารย์
ใช่ คืออย่างถ้าจับมือด้วยกันมันไม่มีทางเป็นฝ่ายค้านไงเพื่อไทยเนี่ยถ้าหลักอยู่ตรงเนี้ย นะครับผมผมเนี่ยพูดไปทั้งหมดนี้ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่า ผมคิดว่าเจตนารมณ์ของประชาชนยี่สิบห้า เอ่อยี่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับยี่สิบห้าล้านเสียงจากสามสิบเก้าล้านเสียงที่ไปออกเสียงกันเนี่ยมันชัดเจนว่า ประชาชนโดยเสียงข้างมากอยากเห็นรัฐบาลฝ่ายค้านได้เป็นรัฐบาลบ้างและเป็นฝั่งประชาธิปไตยเพราะเป็นฝ่ายค้านของรัฐบาลที่มาจากสืบทอดอำนาจใช่ไหมครับเพราะว่าตรงเนี้ย เอ่อมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าเพื่อไทยเขาเนี่ย เป็นรัฐบาลทุกสูตรอยู่แล้ว แล้วดีสุดคืออะไรครับเพื่อไทยก็เป็นนายกด้วย ใช่ไหมครับดังนั้นผมว่าเขาต้องคิดละยังไงเราเป็นรัฐบาลแน่แล้วนายกเรามีทั้งสามคน ว่าที่นายกใช่ไหมครับเขาต้องคิดแล้วแหละ ว่าจะขึ้นสู่ตำแหน่งนายกอย่างไรให้มันสง่างามไม่ถูกต่อต้านผมก็ยังมองว่า เออก็เลยกลับมาที่คุณวรวิทย์พูดเมื่อกี้เขาจะไม่เอ่ยปากเองหรอกว่า เออก้าวไกล เออ
ออกไปนะ
เรามีปัญหามากเลยเสียงเราไม่ถึงนะถ้าเพราะเขาบอกว่าถ้าก้าวไกลอยู่เขาไม่โหวตให้ พูดไม่ได้
ครับ
พูดไม่ได้ถ้าพูดไป
อาจารย์ถามจริงที่อาจารย์วิเคราะห์เนี่ยวิเคราะห์จากความหวังในสิ่งที่มันควรจะเป็น หรือ ปฏิเสธโลกของความจริงในทางการเมืองครับอาจารย์
นี่เมื่อกี้พูดเรื่องความจริงหมดเลยนะ แต่ว่าผมเรียนว่า
เพราะตอนนี้ทุกคนบอกว่า ข้ามขั้วไปหมดแล้วก้าวไกลนี่ถอยไปเป็นฝ่ายค้านแล้วอาจารย์
ไม่นะคือต้องเข้าใจว่าขณะนี้เขาก็ลังเลใจอยู่นะ คือต้องเข้าใจว่าที่เราพูดแต่ละสูตรเนี่ยมันไม่มีความตายตัวนะว่าเขาคิดไว้แล้วว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มันเป็นเรื่องทางเลือกอ่ะคุณวรวิทย์ครับเหมือนคุณนิดเล่นอ่าเล่นไพ่ก็ได้ บนมือมีสามหน้า นึกออกไหมเขาจะเลือกทิ้งหน้าไหนเสียงของนักวิชาการคือเสียงแห่งเหตุผลว่าอะไรคือเหตุผลที่ควรจะ ดีสุดสำหรับบ้านเมือง นะครับไม่มีการเมืองบนท้องถนนนะครับไม่มี ปัญหาที่จะนำไปสู่ความบาดหมางมากไปกว่านี้ นะครับผมคิดว่าความคาดหวังนะครับของเสียงข้างมากตามกติกาของประชาธิปไตยระบบรัฐสภาเนี่ยมันคือชัยชนะร่วมกันของเพื่อไทยกับก้าวไกลคือผมหมายถึงว่าถ้าหากก็เดินหน้าไปแล้ว นะครับยังไม่ได้นั่นแหละครับมันถึงค่อยไปสูตรต่อไป